ดูสิ อันนี้ก็บอกพ่อบอกยายไปแล้ว แม่เราทักมาแล้วว่ารู้แล้วว่าเราเป็นยังไงน่ะ
เราต้องช่วยกันแล้วนะ
ต้องช่วยนะ
โทรเลยโทรหาแม่เลย
โทรเคลียร์เลย
โลครับแม่ โอ้ยไปหาเสียผู้อื่นเนี่ยผมก็ยังอยู่กับปูกับพวกเลยกำลังจะเตะบอลกันเนี่ยส่งมาเฮ้ยไอ้เตะบอลหน่อย
หลังเขาหลังเขา
เอากันอยู่ไอ้โจรเอา เตะบอลกัน
ครับแม่ โอ้ครับครับพากันอยู่สนามบอลนี่แหละเตะบอลอยู่กับ ไอ้อ๊อฟกับเตะนี่ครับ เอ้ยถามเตะบ้าง
ส่งมาส่งมาเตะบอลนู่น
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับแม่
ครับเขาหลังเขา
อันเตะบอลอยู่กับแม่มันคนว่างไหมแม่ บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นแม่บ่ได้เป็นสิเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เอาสักนิดละแม่สักนิดเนาะผมขอเตะบอลก่อนครับแม่